อะไหล่ยนต์ปราจีนครับ ตัวนี้เป็นชิวาบุระครับ สิบสามแรงโฟวิวเก่าญี่ปุ่น เข้าร่องอ้อยกำลังสวยครับตัวนี้ ครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ สภาพสวยยางนี่ก็ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะยางนะครับ ไม่มีรายงานเลย ครับ เดี๋ยวจะล้างให้สวยเลย ถ้าใครท่านใดเอาครับ เดี๋ยวล้างให้สวย ครับ เครื่องในเครื่องเดิมๆครับ ยังล้างไม่เกลี้ยงนะ ถ่ายวีดีโอให้ดูก่อนครับ อ่า ว่ารถสภาพมาจากญี่ปุ่นอย่างนี้ครับ นิ่มๆเลย โรตารี่มีพร้อม ครับ อ้าวติดเครื่องให้ดู เก็บนิ่มๆนะครับ ไม่ต้องเผาหัวเลย เครื่องดีครับ ใช้งานมาแล้ว ห้าร้อยสี่สิบหก ชั่วโมง เครื่องนิ่มครับ นิ่มๆเลย พร้อมใช้ครับ ระบบ โฟร์ wheel อะไรใช้งานได้หมดนะครับ เอาเดี๋ยวดับเครื่องก่อน ระบบ โฟร์ wheel โรตารี่ ทุกอย่างใช้งานได้นะครับ นะครับ สนใจนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ครับ แป๊ะอะไหล่ยนต์ครับ รถไถเรามีให้เลือกเยอะ ขอบคุณครับ